สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ นี่ครับ น้ำมา ปลากะมานำพี่น้อง เบิ่งครับ แม่ลาวไปตงปลาว่าหั้นมาได้พี่น้อง ปลาซิว อุ้ย หลายครับ นี่แค่ตงเอาพอกินได้พี่น้องนี่ เป็นตาไปเฮ็ดส้มปลาน้อยครับ
หมกไปให้น้องกินบ่ กินเป็นบ่
พี่น้องเด้
มันก็จะถูกบ่
ไป โอ้ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ แม่ลาวไปตงมาได้ มีแต่ตัวงาม ปลาซิว อันนี้เอามาแค่พอกินได้ครับนี่
หลาย
น้ำมาปลาก็มานำครับ คุณ หมก หมก หมกครับ หมกกินกับตำบักหุ่ง หมกกินกับตำแจ่วก็ได้ครับ
จ้ะ
สุดยอด อาหารอีสานเฮาละนี่ก็ได้ ปลากระเดิดก็มี อุดมสมบูรณ์นี่ล่ะ อุปกรณ์จับลาวก็มีแค่วิงนี่ล่ะ น้ำมันลวดคันแท้ครับ เนี่ย
หลายค่ะหลายเนี่ย ว่าหันไปเอาปลาซิวได้ไหม
นี่ครับ
ลุมด้วยกันเนาะ
เอาไปต้มเอาครับพี่น้อง เนี่ย ข้าวเดียวพอถึง 10 นาทีครับ ได้ซ้ำนี่ วืนๆ เลย เบิ่งเอาโลดพี่น้องพุ้นนะ ออนซอนบ่ ของกินอีสานบ้านเฮา อันดา มีปลาอะไร
มีผู้หนึ่งเขาให้ยายบ่
ข้าวยังบ่ได้นึ่ง ย่างไปนึ่งข้าวแล้วมั้ง เอานะครับ ฝากไว้นะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็
ใส่ไป ขาดบ่
ขาดนะครับ เพราะที่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ